สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ อากาศดี 7 องศาค่ะ แต่มีแดด ก็เลยเดี๋ยวจะออกมาข้างนอกนิดนึง เนี่ยค่ะ วันนี้จะทำการ วัด ความลึกของดอกยางอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ายางอันนี้มัน ดอกยางมันตื้นมากๆแล้วอะค่ะ ความลึกของดอกยาง ยางอันนี้เป็นยางซัมเมอร์ค่ะ ซึ่งจะได้ เปลี่ยนเร็วๆนี้ค่ะ ก็ประมาณต้นเดือนเมษา เพราะว่าหน้าหนาวก็กำลังจะผ่านไป เนี่ยค่ะ ดูดอกยางค่อนข้างที่จะตื้นขึ้นแล้ว เพราะว่าความลึกของดอกยางอย่างเนี้ยค่ะ ตรงนี้ ตื้นแล้ว แล้วก็บริเวณนี้ ตื้นแล้ว เดี๋ยวจะวัดโดยการใช้ เหรียญค่ะ แล้วก็ไปวัดหรือไม่ก็ถ้ามีไม้บรรทัดก็ไม้บรรทัดไปเลยก็ได้ค่ะ อย่างตรงนี้ก็พอได้อยู่ แต่ตรงบริเวณนี้ก็ เริ่มแล้วอะค่ะ จะใช้เหรียญ ซึ่งก็โอ้ดูแล้วก็ตื้นค่ะ ตื้น เพราะว่าเขา ไม่ควรจะตื้น ขึ้นมา น้อยกว่า 1.6 มิลลิเมตรนะคะ นี่ดูแล้วไม่ต้องแทบไม่ต้องวัดเลยค่ะ เพราะว่าเห็น เลยว่ามันน่าจะตื้น เนี่ย ประมาณนี้เอง ตื้นมากค่ะ ซึ่งถ้าเป็นยางซัมเมอร์นี้เขาก็ไม่ให้ตื้น ไม่ควรจะตื้นกว่านี้นะคะ แต่ถ้าเป็นยางดอกยางของ หน้าหนาวอะ winter ก็ ต้องมีอย่างน้อย 3 มิลลิเมตรค่ะ ไม่งั้นก็จะอันตรายมากในการขับรถ ยิ่งเวลาเบรกหรือว่าเวลาเร่งเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอันตรายแต่ละแก่เราได้ค่ะ